เบาครั้งสุทธิ เราก็ลองบวก กิโลละเท่าไหร่ ความชื้นเท่าไหร่นะครับสุดท้ายนี้ผมจะเป็นไม้สุดท้ายนะแต่ว่าสำคัญ นะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวสร้างความมั่นใจก่อนจะน่ากลัวผมได้ทำหนังสือถึงโรงสีทั้งหมดในเขตรับผิดชอบผมคือสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ ให้เอาเครื่องความชื้นที่ ใกล้หมดอายุความรับรองมีบางส่วนที่หมดอายุแล้วบางส่วนยังไม่หมดอายุนะครับก็ ตรวจสอบถูกต้องก็ส่งคืน เขาเรียกว่าตาดีๆหน่อยนะฮะมองตัวเลขเห็นก็จะเห็นว่าเครื่องยังมีอายุความรับรองอยู่เครื่องชั่งนะครับเครื่องชั่งรถยนต์ เครื่องชั่งรถยนต์เนี่ยผมก็มี10 ล้ออยู่2 คัน บรรทุกตุ้มเนี่ยตุ้มคันหนึ่งมี10 ตัน10 ตันแปลว่า10,000 กิโลนะว่าเครื่องยังถูกต้องอยู่ไหม เมื่อถูกต้องเรียบร้อยแล้วเราทำเองครับก็จะมีสติ๊กเกอร์ติดไว้อยู่หน้าแท่นชั่งหน้าที่จอแสดงน้ำหนักนะครับจะเห็นเป็นรูปอย่างนี้นะครับติดไว้ วิ่งแบกตุ้มไปบรรทุกตุ้มไปวางนะครับเทียบว่า1 ตัน2 ตัน3 ตัน เห็นมีลวดซีลอยู่ฮะลวดร้อยไว้อันนั้นครับกันอะไรฮะ กันงูกันอะไรไม่ได้นะกันคนแก่ให้ไปแก่เผลอไปดัดแปลงแค่โทรศัพท์ไว้นะ จดน้ำหนักไว้เพื่อเปรียบเบาครั้งสุทธิ เราก็ลองบวกจะเป็นแบบลักษณะของตัวถังคือให้เต็มแล้วก็ปาดออกนะครับ พอดีนะฮะห้ามกระแทกครับไม่ให้คือปริมาณนี้เขาเซ็ตมาแล้ว นี่ขนาดมองเห็นไม่ลงนะ เวลาวัดเขาก็จะจอแสดงว่าต้องกดน้ำหนักแล้ว กดเข้าลงแล้วกดลงไป เดี๋ยวมันจะแสดงเองนะฮะว่าเท่าไหร่ 21.7 พอผ่านการวัดความชื้นนะครับ เมื่อข้าวแต่ละที่กรณีเกี่ยวสดเนี่ย ความชื้นจะไม่เท่ากันไปเจอที่มันจุ่มน้ำครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามเพื่อหาค่าเฉลี่ยพอค่าเฉลี่ยกดเลยกด แล้วก็เท ระยะไม่เกิน5 วินาที เทปุ๊บเราตะแคงด้านหนึ่งไหลมาลองแล้ว เห็นไหมฮะพอเราปุ๊บพอวางปุ๊บค้ำเลยไม่ไปต่อแล้วเห็นไหม เมื่อไหร่จะให้ถูกต้องไหมฮะตะแคงคืน ไม่ค้ำแล้ว ไม่ค้างดาวเท่านั้นนะรับรองประกันคุณภาพรองเท้าตาช้างครั้งละ7 กิโลนะ8 กิโลคิดดูนะ8 กิโลใช่ไหมครับ8 กิโลถ้าโลละ10 บาทก็80ครั้งละ80อ่ะ100 ครั้ง800 ครั้ง800 800คูณด้วย10 บาท 8,000 นั่นเงินกระเป๋าหายจะให้ราคาสูงอีกหน่อยได้ไหม ได้ เดี๋ยวไป โชว์งูเห่าเลยนะ ข้างในจะมีแบตเตอรี่ฮะ เมื่อไรจะให้ลงก็กดออกฮะ เห็นไหมเลื่อนออกเลื่อนเข้า ยืนเอามือไพล่หลังไว้อย่างนี้ นะครับ เนี่ย อันนี้ไม่เยอะครับ4 กิโล เราไม่ต้องไปต้องดูเครื่องชั่งไปนะครับ ทำยังไงครับ หนึ่งนะสังเกตนะคนที่จะมาขายนะ ถ้าหน้าตามันหล่อเหลาใส่สักต่อไปเขาบอกว่าจะมาประสาท พี่น้องเตรียมตัวไว้ นะครับตอนแรก แต่ไม่ใช่คนว่าจะเลยโกงนะอาจจะทะเบียนปลอมก็ได้ สมัยก่อนจะมาจากชัยภูมิ สังเกตพอซื้อเสร็จขายที่ไหนครับก็วนขายลงสีทางสังขารนี่แหละ ให้จับตั้งแต่ มันได้ก็ได้ก็ได้ครับก็ได้ก็คือก็ได้นะก็ถูกต้องนะคือ 11:30 นะต้องออกเดินทาง